สวัสดีครับ สวัสดีตอนเย็นๆนะครับ วันนี้ก็จะพามาชมเหรียญนี่ครับ เหรียญยี่สิบห้าสตางค์นะครับ เป็นของยี่สิบห้าสตางค์กับห้าสิบสตางค์ของรัชกาลที่เจ็ดนี่เห็นไหมครับ ตัวนี้เป็นช้างนะครับผม เป็นช้างของรัชกาลที่เจ็ด สภาพค่อนข้างที่จะสมบูรณ์เลยนะครับ อดีตตัวแรงนะครับ ตัวแพง สมัยก่อนแพงมากครับผม แต่ปัจจุบันนี้จับต้องได้แล้วครับ ดูครับสภาพ สภาพสวยๆเลยครับผม นี่ อันนี้ก็เอามาชมกันเนาะ พี่ๆท่านไหนยังไม่รู้จัก เดี๋ยวไปดูด้านหน้ากันเลยครับผม สวัสดีครับ มาแล้วครับผม อันนี้ก็จะเป็นด้านหน้านะครับ หรือด้านหลังช้างนะครับผม ของรัชกาลที่เจ็ด อะไรเนี่ย สยามรัฐสองสี่เจ็ดสองนะครับ เป็นเหรียญที่แบบค่อนข้างที่จะเจอน้อยนะ หายากด้วย สภาพสวยๆนะครับ ด้านหน้าเป็นของรัชกาลที่เจ็ดนี่สวยๆครับ นี่ อันนี้ก็เป็นยี่สิบห้าสตางค์ข้างบน อันนี้ตัวข้างล่างจะเป็นห้าสิบสตางค์นะครับ ก็เล่นหากันสมัยก่อนเล่นหากันสูงมากนะครับ ปัจจุบันนี้ก็จับต้องได้นะครับ นะครับพี่ๆ ใครที่ยังไม่เคยเห็นก็เข้ามารับชมแล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ หนึ่งนาทีสองนาทีก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ดูคลิปจบกดคอมเมนต์ด้านล่างด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นกำลังใจให้ผมเล็กๆน้อยๆเนาะ จะได้เอามาทำคลิปให้ดูนะครับ อันนี้ก็สภาพสมบูรณ์ครับผม เล่นหากันก็ประมาณอยู่ที่ประมาณหลักพันนะ หลักพันถึงสองพันแล้วแต่ตามสภาพ อยู่นี้ก็อยู่ประมาณพันนิดๆเนาะ ที่เขาเล่นหากัน ตัวนี้ก็สภาพสมบูรณ์ครับผมนะครับ เอามาให้ชมกัน เป็นเหรียญยี่สิบห้าสตางค์กับเหรียญห้าสิบสตางค์รัชกาลที่เจ็ดนะครับ เคียงข้างสวยมากนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผม ใครชอบก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ อันนี้เจอน้อยนะครับ ใครเข้ามาดูก็ช่วยนิดหน่อย <laughs> ดูคลิปให้จบแล้วก็ก็ดีใจแล้วครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับพี่ๆ สองนาทีดูจบอยู่แล้วนะครับ ผมเชื่อว่าพี่ๆทุกคนเป็นกำลังใจให้กันเนาะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ มันก็เดี๋ยววันหน้าผมหาอะไรสวยๆมาให้ดูใหม่นะครับ เป็นเงินเก่าของเก่าของไทยเรานี่แหละ แต่ละราชการต่างๆเนาะ เดี๋ยวผมหามาให้ชม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากดูด้วยนะครับพี่ๆนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย